สวัสดีค่ะ วันนี้มากินยำหอยดองกันทุกคน อันนี้เราเตรียมเครื่องมาหมดแล้วนะคะ ก็จะมีพริก พริกขี้หนู นี่ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูหอมแดง มีขิงนะคะ เยอะพอสมควร เกือบเต็มถ้วยอะเยอะไม่เยอะเครื่องคือเยอะมาก ต้นหอมผักชี แล้วก็อะไรอีกนะข้างล่างตะไคร้นะคะ ไป ยำเลย อุ้ยก่อนเอาช้อนก่อน เพราะว่ามันเยอะ ยำหอยดอง หอยดองเราจะไม่ใส่สีนะคะ อันนี้เราเอาแบบว่า แบบบ้านๆ ที่เขาดองแบบบ้านๆที่เขาดองอะ่ะ ดูดิ อุ้ยตัวแบบตัวเยอะมาก เดี๋ยวตักตักขอตักก่อน เดี๋ยวน้ำมันจะเยอะ โอ้โหเขาให้ตัวเยอะมากอะ่ะ โอ้โห ดูดิ อุ้ยแค่นี้ก่อน มันจะเยอะมากเกินไป น้ำมันชอบกินน้ำมัน เหยาะผงชูรสไปนิดนึงนะทุกคน อันนี้เราเครื่องต่างๆเราใส่มาหมดแล้วนะคะ ใครชอบอะไรเยอะใส่เยอะใส่น้อย ใครไม่ใส่อะไรก็ตามนั้นเลยนะคะ ตามที่เราชอบ จะกินกับผักอะไรก็ตามที่เราชอบ แล้วก็คลุกเคล้า อ๋อมีมะกรูด ใบมะกรูดซอยด้วยนะ หอมแดงนี่เราจะหั่นแบบว่า ใหญ่ๆอะทุกคนนี่ แบบเอาไว้แบบว่ากัดแล้วแบบให้มันมีแบบรสชาติ ขิงซอย อะไรอีกอะก็แค่นี้แหละ ถ้าใครไม่ชอบเครื่องก็ใส่แค่ต้นหอมผักชีนะคะ ถ้าใครชอบเครื่องน้อยๆ พริก อ่า พริกจะใส่เป็นพริกป่น พริกซอยแล้วแต่ปะ กิน ชิม กินกับไข่ต้มด้วยนะคะวันนี้ อุ้ยพริก <laughs> ตักมา ตักมาเจอพริกก่อน อืม อื้อหือกลัวหกก็กลัวหก นี่เห็นไหม อ่า ไป อือหือ อืมอร่อยมาก อือหือ อือหือพริกหน่อยหอยดอง อือหือ อืมอร่อยอืมอร่อย พูดแต่คำว่าอร่อย อร่อยอย่างเดียว อืม เจอลูกโดดเข้าไป ไข่ อืม อร่อยอ่ะ อืมหอมตัวโตมาก อืมหอมแดงแบบอืม หอมแดงแบบเป็นแบบ หั่นให้มันใหญ่ๆหน่อย มันคล้ายๆเราใส่หอมแดงหัวเล็กๆอ่ะ อ่ามาลองกับข้าวบ้าง กับข้าวกับไข่ อืม อืม เกลืออ่อน อืม คือกับผักต้มผักลวก กินได้เหมือน เมื่อก่อนกินไม่เป็น กลัว คือไม่กล้ากินของดิบ ของแบบ กุ้งสดหอยสดไม่กล้ากิน จะกินแบบเนี่ย กินแต่น้ำ แบบเนี้ยแล้วก็ใส่ข้าวเออ อืมโอ้ยทุกคนหอมแดง กินพริกหูอื้อเลยอ่ะ อืม โอ้โห ใสๆอ่ะ